สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้3รัฐนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะ วันนี้นะคะขอให้ปังๆนะคะเพื่อนๆนะ ขอให้เฮงๆกันวันนี้ไม่มาหลายวัน วันนี้จัดไปที่ เม็ดเดียว84เลยนะคะ เม็ดที่2 82ค่ะ เม็ดที่3 81ค่ะ เม็ดกันอยู่ที่12กับ14ค่ะ มีแค่นี้นะคะ เม็ดเดียวเลย84นะคะ วันนี้ฟัน8นะคะ วันนี้เบิ้ลค่ะ88ค่ะ ลากนะคะ ลาก88 8 88กับ82ค่ะ กัน81นะคะ ลากนะคะ ตามนี้เลยค่ะ นะ เม็ดเดียว84ไปเลย สายรูดก็8กับ4นะคะ นะ3ตัว3ตัวเรา842นะคะ842 841 840ค่ะ นะคะ ถ้า846 849ค่ะ เลขที่จะมานะคะ นี่ถ้าใครไม่ลากก็ตามนี้แหละนะคะ วัดดวงกันไปนะคะ วันนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ นะ เพื่อเป็นแนวทางตัวเลขผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ตามสูตรนะคะ ตัวนี้ เลขตามสูตรนะคะ ไม่มา2วันแล้วนะคะ เฉียดไปเฉียดมานะคะ วันนี้ เม็ดเดียวไปเลยนะคะ เม็ดเดียว84ไปเลยนะคะ นะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ บ๊ายบาย